เจ้าก็ไปยืนให้เพิ่นถ่ายรูปให้เจ้าที่ไหลไป
เออไป
มา
ที่เจ้า
เจ้าต้องไป
อาทิค่ะผู้ชม
ไปยืน สี่
ท่านผู้ชมนะฮะแต่จะบอกว่า อาณาจักรของวรารัตน์ด้านนี้นะคะ ผู้ชมนะตั้งแต่เสาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสักขีเป็นพยานนะคะ มีกำนัน
หันมาสี่ใส่สี่ใส่
สี่เสาสี่เสา
ผู้ช่วยอบตนะคะ
หนึ่งสอง
เสานะคะเสานี้นะคะ ผู้ชมเสานี้นะ
สอง
เสานี้นะคะ เป็นเขตแดนนะคะ มี
ระยะ
สี่น้ำในยากับ
ย้ายสี่เสา
แม่สี่เสาน้ำเนี่ย
เนี่ย
เออไป
อาณาจักรวรารัตน์ด้านนี้นะคะจับไปก่อน ด้านนี้นะคะ มีกำนัน ผู้ช่วยอบตมาเป็นสักขีพยานคุณยายด้วยนะคะ อันนี้เป็นในที่ของเขต ของอาณาจักร
กินน้ำกินน้ำ
วรารัตน์นะคะยูทูบเบอร์รัฐบุงกลุ่มนะคะ มีเสาปักไปถึง ตรงโน้นนะคะ
ที่นี่จะมาตั้งรีสอร์ทใช่ไหมคะ
มีโครงการนะคะผู้ชมแล้วก็ตรงรอบสระก็จะปลูก มะพร้าวน้ำหอมลำรอดนะคะเป็นโครงการเริ่มทั้งหมดปีนี้หมดเลยนะคะผู้ชมนะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ